กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby หลังจากที่เราทำคลิปมาได้สักพักหนึ่งก็มีคำถามหนึ่งครับผมค่อนข้างจะมีการถามกันมาเรื่อยๆนะครับผมนะนั่นคือในส่วนของหัวข้อค่า stamina เองครับอย่างที่เราเคยอธิบายไปนะครับผมนะค่า stamina ก็เหมือนกับค่าพลังกายของตัวม้านะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเรานะครับผมมีการวิ่งในส่วนของสนามที่ไกลมากขึ้นเท่าไหร่ครับผมนะเราก็ยิ่งใช้ค่า stamina มากขึ้น และถ้าเกิดเราวิ่งสนามสั้นครับผมก็จะใช้ค่า stamina ที่น้อยนะครับนะดังนั้นแน่นอนครับผมคำถามที่ถามมาเยอะมากก็คือ สรุปแล้วเราต้องมีค่า stamina เท่าไหร่ครับผมในการวิ่งแต่ละสนาม เพื่อจะได้ปั่น stat ครับผมให้มันเหมาะสมนะดังนั้นคลิปนี้เราจะมาให้คำตอบกันนะครับโดยอย่างแรกครับผมเราขอยกในส่วนของหัวข้อสำคัญหัวข้อหนึ่งก่อนก็คือม้าที่เราใช้ในการปั่นในส่วนของค่า stamina ครับว่าเราเอาแค่ปั่นในส่วนของจบโหมดการฝึกหรือเปล่า หรือว่าปั่นเอาไปใช้งานใช้จริงนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า2หางนี้ทำให้มีค่า stamina ค่อนข้างถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะในส่วนของการปั่นโหมดฝึกครับผมหรือก็คือโหมด URA ของเราครับนะต้องบอกว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับผมนะเราไม่จำเป็นต้องปั่นในส่วนของค่า stamina ให้สูงมากนะครับนะเอาแค่พอผ่านในส่วนของตัวเงื่อนไขต่าง ๆ นะและก็อาจจะมีการใส่ skill นิดๆหน่อยๆครับผมนะแค่นี้ก็ถือว่าพอใช้งานได้แล้ว ตรงกันข้ามครับผมกับโหมดการแข่งขันที่ต้องบอกว่ามีการปั่นในส่วนของค่า stamina ที่สูงมากเพราะเนื่องจากว่าเราต้องมีการใช้ในส่วนของค่าพลังกายต่างๆ สูงตามไปด้วยนะมันก็เลยทำให้ส่งผลต่อค่า stamina โดยตรง และเราก็บอกว่าค่า stamina ตรงส่วนนี้เราอาจจะพอชดเชยครับผมบางส่วนในเรื่องของค่ากัดได้นะเพราะว่าค่ากัดตรงส่วนนี้ตอนช่วงท้ายเกมมันจะมีการแบ่งบางส่วนครับผมให้ไปกับส่วนของค่า stamina ทำให้เราม้าเรามีแรงฮึดกลับมาวิ่งต่อในสู้ของระยะสุดท้ายได้นะดังนั้นครับ ลงส่วนนี้เราจะขอพูดถึงในส่วนของค่าพื้นฐานกันก่อนแล้วกันนะว่าถ้าเกิดเราจะต้องการจบในส่วนของโหมด URA นะครับนะเราควรจะต้องมีค่าในส่วนของ stamina เท่าไหร่กันบ้างนะอ่ะมาเริ่มต้นครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของการจบโหมด URA ครับอันนี้ที่เห็นนะก็คือจะเป็นในส่วนของค่า stamina พื้นฐานทั่วไปครับนะก็คือในส่วนของระยะสั้น 200 เมตร ระยะไม 400 นะครับผมนะระยะสั้นนี่หมายถึง 200 stamina นะครับพูดผิดนะ ส่วนระยะไมล์นะครับผมนะก็คือ 400 stamina ระยะกลางอยู่ที่ 500 stamina และก็ระยะไกลครับผมอยู่ที่ 600 stamina นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยต้องดูในส่วนของสไตล์การวิ่งของม้าเราด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แน่นอนครับผมว่าสายวิ่งหนีเนี่ยจะเป็นสายที่ดุในส่วนของค่า stamina ที่ถือว่าเยอะมากตามไปด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยคือ 200เนี่ยถือว่าเป็นค่าพื้นฐานโดยทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของโหมด URA เนี่ยเราไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าคอมมันก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะดังนั้นมีประมาณแค่200ครับผมนะเราก็สามารถจะจบในส่วนของสนามสั้นได้แล้ว แต่ตรงนี้ก็ดูด้วยครับผมบางครั้งเราโดนจับให้ปิ้งในส่วนของสนามใหม่ก็จะมาปั้นในส่วนของค่า stamina สนามสั้นอย่างเดียวไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาที่บังคับให้ส่วนของสนามสั้นกับสนามใหม่ก็ควรจะมีค่า stamina อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าๆนะครับนะ โอเคนะ อันนี้คือในส่วนของ stamina ครับผมที่เราจะใช้ในส่วนของการฝึกต่างๆนะแน่นอนครับผมบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรามีในส่วนของค่า speed ที่สูงนะครับผมนะอันนี้ก็อาจจะต้องมีการปั่นในส่วนของค่า power เป็นบางส่วนครับผมเพื่อเพิ่มอัตราการเร่งของตัวเราด้วยดังนั้นเราจะซีเรียสในส่วนของค่า stamina อย่างเดียวไม่ได้นะในส่วนของโหมด UA ครับ เอาละต่อไปครับก็คือเราจะมาพูดในส่วนของการแข่งขันของจริงนะครับนะการแข่งขันของจริงครับผมค่า stamina ที่ใช้งานนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนของการแข่งของจริงเนี่ยเราจะรู้ในส่วนของตัวสนามโดยเฉพาะและม้าที่เราปั่นออกมาครับผมนะจะเอาไว้ใช้แข่งกับในส่วนของสนามนี้แบบจริงๆจังเลยดังนั้นจะไม่มีการเหมือนกับม้าฝึกที่ต้องปีการประมาณว่าปั้นนู่นปั้นนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะแต่ยันเห็นครับผมสนามสั้นนะครับผมนะก็ควรจะสตาร์ทที่ stamina อยู่ที่ประมาณ400ถามว่า400เนี่ยคือต่ำสุดใช่ไหมเอาจริงต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะเหวี่ยงอยู่ถึงระดับหนึ่งนะบางแต่เอาจริงก็คือปกติจะอยู่ที่ประมาณ400แต่ถ้าเกิดถามว่าขึ้นไป500ได้ไหมได้นะครับผมนะเพราะว่าในเรื่องของการแข่งขันด้านสนามเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นได้หลายอย่างเราอาจจะโดนในส่วนของ debuff นะครับผมนะอาจจะเป็นในส่วนของพวกเดินต่างๆพวกนี้ครับนะหรืออาจจะมีการในเรื่องของการเร่งความเร็วไม่ขึ้นนะครับผมนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะมีหลายอย่างนะแล้วก็ยังมีเรื่องของสภาพอากาศตามไปด้วยนะ ดังนั้นครับผมนะในส่วนของสนามเนี่ยสนามสั้นนะครับผมนะประมาณ stamina ประมาณ400ครับนะกำลังถือว่าดี ต่อมาครับผมในส่วนของสนามไม้นะครับผมนะก็อยู่ที่ประมาณ400ถึง600ครับทำไมถึงเป็นระยะ400ถึง600มันอยู่ที่สไตล์การวิ่งของตัวม้าเราด้วยนะครับถ้าเกิดม้าของเราเนี่ยเป็นสายวิ่งหนีเนี่ยโอเค stamina อาจจะต้องมีการใช้งานที่เยอะกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดเราเป็นพวกสายวิ่งแทรกนะครับผมนะก็อาจจะใช้แค่ประมาณ400ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ต่อมาครับผมในส่วนของสนามกลางครับ600ถึง800นะครับนะก็หัวข้อคล้ายๆกันในส่วนของสนามใหม่นะก็คือมันอยู่ที่สไตล์การวิ่งของเราดังนั้นเนี่ยก็ลองเช็คดู ถ้าเกิดสายของเราครับผมเป็นสายที่ใช้ในส่วนของค่า stamina ที่เยอะก็ควรจะมีอยู่ที่ประมาณ700ถึง800 ขึ้นไปนะแต่ถ้าเกิดใครถามว่าต่ำกว่าได้ไหม600 ได้ไหมส่วนใหญ่ก็คือได้ครับผมนะแต่ก็ควรจะใส่ในส่วนของ skill ฟ้านะครับนะเพื่อเอามา save ในส่วนของค่า stamina ให้พอด้วยและสุดท้ายก็คือจบในส่วนของสนามไกลครับ stamina จะอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 นะครับผมนะ 1,000 นี่คงไม่ใช่อะไรมากมายนอกจากสายวิ่งหนีแหละครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ใช้ในส่วนของพวกสายวิ่งแทรกนะครับผมวิ่งแทรกวิ่งตามนะครับผมนะอันนี้ก็สามารถลดในส่วนของค่า stamina ได้ถึงระดับหนึ่ง นะโอเคครับก็เป็นคำถามที่น่าจะได้คำตอบแบบเรียบง่ายตามนี้เลยนะดังนั้นใครจะปั้นม้าในส่วนของตัวสนามไหนก็ลองเช็คครับในส่วนของการ stamina ของเรานะพวก URA ไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่ครับนะเราแค่ปั้นในส่วนของค่า stat ที่พอไหวแค่นี้ก็สามารถผ่านคอนเทนต์ได้แล้วแต่ถ้าเกิดไปใช้ในเรื่องของการแข่งขันจริงอันนี้ก็คงต้องมาจริงจังสักนิดนึงครับผมว่าเฮ้ยค่า stamina ของเราตอนนี้พอที่สามารถลงแข่งในส่วนของสนามนี้ได้ไหมอย่างล่าสุดครับผมนะสนามที่เรากำลังเข้ามานะครับนะก็คือสนามกลางนะครับผมนะก็คือเป็นในส่วนของ Legend League ถ้าเป็น Legend League ครับผมนะก็จะมีค่า stamina อยู่ที่ประมาณ600ถึง800นะอันนี้ก็ลองไป control เอาเองก็แล้วกันนะครับถ้าไปมีประมาณ600ก็ใส่พวก skill ฟื้นฟูนะครับผมนะอันนี้ก็น่าจะพอช่วยได้ถึงระดับหนึ่งนะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หากชอบนะครับก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ